สวัสดีครับ พอดี เพื่อนบ้าน เขาขึ้นบ้านใหม่ เขาซื้อบ้านใหม่ เขาเชิญไปงาน เราก็ไม่รู้จะเอาอะไรไปให้เขา จะเดินไปตัวเปล่า มันก็น่าเกลียด แล้วอีกอย่าง เพื่อนบ้านเขาก็เศรษฐี100 ล้าน เราจะกระเช้าของขวัญผลไม้ไป ก็ดูธรรมดา เอากระเช้าพวกปลากระป๋องมาม่า กาแฟ ที่เขาแพ็คอยู่ตามร้าน ให้เขา เศรษฐี100 ล้านนะครับเขาคงเอา <laughs> เขาคงกินกาแฟเอาอยู่ฮะแต่เขาคงโยนทิ้งอ่ะ เขาคงกินกาแฟดีๆ ปลากระป๋องคงไม่กินหรอกครับ ก็เลย เราชอบปลูกดอกไม้ ซื้อ ตรงไหนเรามีเราซื้อมาเพื่อที่จะเอาไปปักชำไปขยายพันธุ์ เพราะเราไม่มี อาจจะมาเพาะเมล็ด กว่าจะโตได้เนี่ยใจแทบขาด แต่ก็เพาะอยู่ฮะเพาะผสมผสานดอกไม้จะได้เยอะผมจะได้มี มาทำคลิปได้ เช่นอย่างเงี้ย ตัดออกไปปักกิ่งชำง่ายไอ้พวกนี้ง่ายง่ายง่ายกุหลาบนี้ไม่ง่าย นี่ง่ายแยกกอก็ง่ายอันนี้ก็ปักกิ่งชำง่ายผมชอบปักชำมากกว่ามันเร็วกว่า แล้วก็ ชอบการผสมผสานดอกไม้ คือบางทีเราปลูกเราซื้อมา ก็เอามาต้นหนึ่งก็ใส่กระถางหนึ่ง มันก็หนึ่งกระถาง100 กระถางก็100พื้นที่หรอครับบ้านหลังแคบๆขนาดนี้ใช้หลังบ้านในการถ่ายทำ ในการเพาะปลูก ไม่พอ เอางี้ละกันก็เลยบอกคิดเอง ไปอยู่รวมกัน อย่างเช่นต้นนี้ก็ ประมาณสัก 7-8 ต้น <laughs> 7-8 อย่างรวมกัน 4-5 อย่างไม่ใช่ 6-7 อย่างอะ อย่างนี้ก็2 อย่างเอาไปรวมกัน อย่างนี้ก็เอาไปรวมกัน3 อย่าง ก็จะได้ มิติใหม่ ในมุมมองเราจะดูไม่น่าเบื่อ สวยงาม ผสมผสานนะครับ อย่างเช่นถ้าอันไหนมันสวยแล้วก็ต้นเดียวอย่างพิทูเนีย ต้นเดียวพอความสวยของมัน พอละ โอเค จัด กระเช้าแล้วกันกระเช้าดอกไม้ มอบให้เพื่อนบ้านแล้วกันรวยแล้วแหละแต่คงไม่ทิ้งอ่ะ <laughs> คงรดน้ำมีกระเช้าฮะกระเช้าหนึ่ง กระเช้าเก่าๆก็ได้ฮะที่เรามี ใส่ขี้เลื่อยลงไปรองก้นนะครับ ส่วนผสมของผมเป็นสูตรโดยเฉพาะ ผมจะมีแค่ ขุยมะพร้าว ขุยมะพร้าวนี่มี2แบบนะ ต้องเอาแบบดี แบบถุง20ไม่ใช่นะฮะ ยังไม่ผ่านการ ล้าง การตากแดด การฆ่าเชื้อ การลดความเค็ม เพราะถ้าใยมะพร้าว ขุยมะพร้าวจริงๆอ่ะ มันจะมีสารเทนนิน ซึ่งเป็นอันตรายต่อต้นไม้ครับ จะทำให้ใบนี่เหลือง ต้นซีด ต้องเอาไปล้าง เคยซื้อมาถุง20เอาไปล้าง ล้าง3ครั้งยังไม่หมดเลยครับ เอามาปลูกต้นไม้ ใบเหลืองเลยครับ ถ้าซื้อ ขุยมะพร้าวแบบที่เขาล้างเรียบร้อยแล้ว 3-4 ครั้ง มีเครื่องล้าง แล้วก็ตากแดด ลดความเค็ม ลดสารเทนนินออกให้หมดนะ ซื้อมาใช้เลยครับ มันนุ่มมาก มันละเอียด ไม่มีเส้นใยอะ ละเอียดกำแล้วอย่างนี้เลยฮะ ต้นไม้ดอกไม้เนี่ยการปลูก เรา ต้องใช้ดินที่ร่วนซุย ไม่ใช่ดินอะไรก็ได้ ที่ร่วนซุย อมน้ำนิดหน่อย แล้วก็รากต้นไม้สำคัญมากฮะ รากหาอาหารไม่ได้ รากไม่เดิน ตายฮะ แล้วก็ไม่สวยด้วย ดอกไม่ออก แล้วผมก็จะใส่ทรายไปสักกรัม2กรัม แล้วผมก็ ใส่ ปุ๋ยละลายช้า สูตร 16 16 ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ขยำขยำมาเข้ากัน เป็นอันใช้ได้ แล้วผมก็จะใส่ ขี้เลื่อย ขี้เลื่อยอะไรก็ได้ครับ เพื่อจะ ให้มันเบา แล้วก็ รากต้นไม้เดินได้ดีสะดวก ขุยมะพร้าวซื้อที่ไหนฮะ ตามร้านค้าไม่มีขายฮะ ที่เขาทำ ถ้าถุง20นะไม่ใช่ ต้องถุง45หรือถ้าเป็นกระสอบก็ต้องกระสอบ100กว่าบาท โอ้ยใช้ได้นานได้เยอะให้เยอะมาก ถ้าคิดไม่ออกก็ Lazada ครับ มีขาย โอเคใส่ดินนะฮะใส่วัสดุ ในการปลูก ผมไม่เรียกว่าดินแล้วกัน ผมวัสดุแล้วกัน กุหลาบครับ สีชมพู ไม่รู้ปลูกกันยังไง มันสวยเช่นนี้ ต้นเล็กด้วย น่ารัก นะพอดึงออกมาก็จะมีปุ๋ยเม็ดละลายช้า แล้วก็ขุยมะพร้าว เป็นหลัก วางกลางเลยครับ ก็อย่างนี้ถ้าถมดินไป มันก็ยังไม่สวย ผมจะใส่ ผู้ด่างลงไป ให้ย้อยลงมาสวย ผสมผสานไม่ต้องทำแบบผมก็ได้ฮะ คือต้นไม้อะไรมีก็ใส่ไปเถอะ ถ้าดูว่าสวยก็โอเค ถ้าภูด่างเฉยๆผมเห็นเขาปลูก ก็เสียบน้ำแล้วก็ไปวางที่ตรงร้านตัดผมร้านอาหาร มันไม่สวยแหละผมหงุดหงิดผมอยากทำให้มันสวยกว่านั้นผสมผสานอย่างนี้ได้ไหม หรือว่าไม้ที่อยู่ในร่มได้มีหลายอย่างเช่นเศรษฐีเรือนนอกเรือนในเนี่ยฮะ โอเคใส่แล้วฮะ ดูสวยขึ้นมาอีกแบบ ผมจะใส่ต้นเศรษฐีเรือนนอก ซึ่งสามารถแยกกอให้มันเล็กลงได้ฮะ แยกเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นชิ้นดึงออกเลยฮะดึงออกก็ไป ถ้าต้น20ดึงออกมาขยายพันธุ์ต่อได้ผมชอบมาก แล้วใบพลิ้วนะ หลักการวางก็ มีอยู่3อย่างฮะ มี3 step step แรกคือสูงกลางต่ำมาตรฐานสากลโลก ใส่ต้นเดียวน่าจะโอเค ไม่โอเคใส่อีกข้างนี้ด้วย โอเค แค่นี้ก็ดูดีแล้วครับผม แต่ผม จะใส่อีก เอาดินใส่ก่อน เอาอะไรดี เอาม่วงอำพันนะฮะสีม่วง มันจะเขียวเกินไปเอาสีม่วงไปตัดหน่อย ให้โผล่นิดนึง สองข้าง โอเค ง่ายๆฮะ ไอ้พวกนี้ยังไม่ใส่ ละอองดาวมีมิ้นท์ ผมซื้อมาเพื่อที่ต้น20 15ก็มีมิ้นท์ที่ประมาณ20ตัดยอดออกไปปักชำ จะได้มีที่บ้าน ใส่ ดินแล้วครับ เบาครับบางเบา รากนี่เดินสบายไม่ตายครับ ต้นไม้ดอกไม้เนี่ยถ้าใส่เยอะๆก็ต้องการปุ๋ยเยอะตามไป แค่ปุ๋ยเม็ดนี้เอาไม่อยู่ฮะ ต้อง ปุ๋ยเกล็ดด้วย ฉีด ยังไม่พอลดด้วย อาทิตย์ละครั้ง ม่วงอำพูไปไหนนี่ แหวกๆนะฮะ <laughs> จะได้เห็น ใส่ให้เต็มเลยครับ อย่างผมไม่ใช้ดินเพราะ มัน ในดินหมักดินถุง เชื้อแบคทีเรียเยอะมาก ต้นไม้ตายบ่อยและดินแน่นมันแน่น แล้วคุณค่าอาหารก็ไม่พอครับผม โอเค ตกแต่งนิดนึงครับให้มันอยู่ในกระเช้าสวยๆ โชว์กุหลาบ ตอนนี้ยังดอกเล็กอยู่ ใส่ดิน ให้ย้อยลงมา จัดเศรษฐีด้านในให้เข้าช่อง พร้อมแล้วครับ ที่จะมอบ ให้เพื่อนบ้านเศรษฐี100 ล้าน เขาคงไม่ทิ้งอ่ะ สวยอยู่นะ ว้าว โอเคครับ วิดีโอนี้ก็ มีเรื่องโชว์แค่นี้ก่อน ยังมีอีกเยอะ มีอีกมากมายหลายแบบหลายสไตล์ ผมจะลงคลิปไปเรื่อยๆแล้วกันครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจหน่อย ตอนนี้ได้176 คน 3 เดือนละ ไม่ค่อยมีคนดูหรอกครับ ไม่มีคนชอบผมเท่าไหร่หรอกผมคิดว่า แต่ผมก็จะทำไม่ท้อ ขอบคุณครับ